หิวหญ้าอ่อนๆนะครับ
นี่นะคะ ช้างพลายออกลูกนะคะ
ในเชือกแรกเลยดูมดใต้ท้อง
ออกมาตัวใหญ่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องพลายวายุแล้วก็พลายเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้เราก็แยกเป็น2คลิปนะคะ อันนี้คลิป ให้ดูน้องๆกินดินโป่งด้วยกันนะคะ นี่ น้ากับหลานพากันกินดินโป่งกันนะคะ ตอนนี้ อร่อยเลยนะคะ
ถ้าอยู่แถวบ้านยาง
น้าขุดวายุกิน
มันจะเป็นดินโป่งริมมูลนะครับ แต่มาอยู่นี่ ก็ไม่ค่อยมีดินเหนียวนะครับ มันจะเป็น แร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับ ที่ช้างทุกเชือกต้องลงมากินนะครับ ไม่ว่าช้างป่าหรือช้างบ้านนะครับ ช้างที่เลี้ยง
ดูวายุไปซุกนะ โอ้ยหัวหายแล้วโอ้ย
ดูเจ้าแสนซนของเรานะครับผม
ดูเด็กซนดูเด็กซน
คุณน้าก็เป็นนิสัยดีนะครับ
ไปทำอะไรนะนันวายุ นอนเลยนะคะ ได้ที่เล่น
อันนี้ก็ลงงาจะไปนอนใต้ท้องเขาอีกโอ้ยวายุวายุ เอาคุณนากินดินโป่งกินก่อน
ดูไปทีบนะ
ดูครอบครัวหน้าหลังนะครับผมความรักความผูกพันนะครับคุณน้า เจ้าวายุหายเลยอยู่ใต้ท้องคุณหลานเลยคุณน้าเลย ดู ขายังเยไปหาเขาอยู่โอ้
โอ้ยดูตัวอะไรนอนอยู่ด้านล่าง วายุทำอะไรวายุ โอ้ คุณน้าก็ขุดดินเล่นแล้วนะคะตอนนี้ ดู โอ้ยไปอยู่ใต้ขาเขาทำไมนั้น
ความรักเลย ใต้ขาใต้ท้องเลยดู มือไปทางดวงไม่รู้อะไรจะกินนมเขาบ่
ดู มือไปตกนู่นตกนี่เขาโอ้
ทำไมซนจังนะวายุ ดู หมดใต้ท้องเขาอีกดู
ดูไปอยู่ใต้ท้องเขาโอ้ยวายุ
ดูนะครับ ดู
ดูโอ้
วายุดูพลายเทวฤทธิ์ออกลูกเป็นตัวงาเลย
นี่นะคะ ช้างพลายออกลูกนะคะ
ในเชือกแรกเลยดูมดใต้ท้อง
ออกมาตัวใหญ่เลย ออกมามีงาพร้อม
โอ้
โอ้คลอดแล้วบอก
ดูความสนของหนูน้อยนะครับ
คลอดแล้วจะเข้าไปคืนไหมนี่ และแล้วช้างพลายก็กำเนิดขึ้นมานะคะ ผู้ให้กำเนิดโดยช้างพลายเช่นกัน
ดูคุณนาก็เป็นช้างดูแล้วแต่คุณหลานจะแกล้งนะครับดูไปล้วงก้นล้วงแขนเขาโอ้
โอ้ เนาะเออ
เย้ ไปล้วงเขาทำไมเย้
พึงคำนึงไว้วายุว่าคุณน้าเขาเป็นตัวผู้นะ เดี๋ยวเขาหงุดหงิดได้นะวายุ
ดู มือหาควาน มือจะไปหาควานนู่นเห็นไหมวายุมันจะสนนะหนูจับดูควาน จับดูควานเทวฤทธิ์เลย รู้เลย
อ้าว คุณน้าขุดหลุมขี้ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เก่งมาก เก่งมากเลย
วายุไปไหน
หากินหญ้านู่นหาเตะหญ้ากินมั้ง
อ้าวเล่นเบื่อแล้วก็ไปเลยนะฮะ อะไรของเขาครับเนี่ย
ดูวายุ อ๋อ
ไปไหน ดู อยากจะเดินออกก็เดิน
นี่กินหญ้านี่
อยากจะไปกวนเขาก็กวนดูอยากจะไปไหนก็ไปนะคะวายุ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเอออ๋อ เอ๊ะมา
เอาเตะกินเองเตะเป็นไหม
อ๋อ
วายุชอบให้พ่อเป็นคนแบบถอนหญ้าให้นะคะ นี่นะแบบ หลังจากนั้นก็จะไม่ถอนเองแล้วนะคะจะไปแย่งนะ แล้วก็รอให้พ่อถอนให้ ดูนะก็ไปแย่งหญ้าในปากร้านนะคะ ชอบแกล้งกัน
แย่งไปแย่งมาอย่างนี้แหละ
กินคนเดียวแม่กินเชือกเดียวไม่อร่อยนะคะต้องแย่งกันกิน อันนี้ก็คำรามอะไรฮึ่งฮึ่งฮึ่งเยอะ
เตะอย่างนั้น
เอาเตะเตะไหมมองไม่ทัน เมื่อกี้วายุไปเตะหญ้ากินเองนะคะ
เตะวะเนาะใครจะลกได้ ขาไว้ทำไม
อันนี้ก็ฮึ่งฮึ่งฮึ่งอะไรอยู่
คำราม
ส่งเสียงคำรามอยู่
เตะเองวะเนาะเตะ
เอาเตะเองเออ
ดู เตะ โอ้ถอยออกมาข้างหลังมันจะไปเหยียบได้ยังไงนี่
เออ นั่นดูนะเขาเตะให้ดู
อันนี้เตะข้างหลังนู่นไม่รู้ไปไหนนะ
ไปอีกแล้ว
กินยาอย่างไรหรอก
นี่ก็จะเดินอย่างเดียวเลยนะคะ เอาเตะไปแล้ว เอาเตะไปด้านหลังมันจะได้กินไหมล่ะ
เด็กเก็ตตัวนี้ไม่ได้เก็บเขาก็ร้อย
เตะด้านหน้าไว้เตะด้านหลังมันจะได้กินบ่
อายุเตะไม่เป็น พอแซวแล้ว เตะไปด้านหลังมันจะได้กินบ่วายุ
นี่ไปซื้อไข่กรอยอย่าง
ดูเตะไปด้านหลังมันจะได้กินไหมย่านะ
โอ้
เพราะว่าพ่อถอนให้แต่เด็กนะคะ ก็เลยวายุเตะไม่เป็นเลยทีนี้
เตะไปด้านหน้า
เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นวะนะโอ้เจ้าหนูน้อยนี่ไม่รู้ก็ไม่รู้เลยเอง เจ้าวายุนี่ ไปแล้ว เห็นเขาจับอะไร วายุต้องได้หมุนกอดหน้าเลย ไม่สน
โอ้ขนาด
โอ้ย
โอ้ย
ไปไหนนั่น
เลยเอาบุกโหลงมาเลย เฮ้ยมา
วายุจะไปไหน
อย่าไปขึ้นถังบ่
จะมาขึ้นทางขึ้นไม่ไหวหรอก
เราตื่นมา
มาอุ้ย
เราตามเขาส่งไปนะ เราตามเสียงนะ
เออมันไอ้อันนี้เรื่องหัวตัวเรื่อง
ล่าสุดไม่ถอนกินเองแล้วให้พ่อกิดถอนให้ นั่นดูนะเขาเตะเป็นตัวอย่าง
ใหญ่กันโน่
โอ้เริ่มแล้ว
เจ้าอุ้ย
โอ้ ไม่เลย ตามมาดักเนื้อคนไปมือดักเอาฟังมือ
มามามา มา
วันนี้เราก็พาสองหนุ่มมากินหญ้ากันนะคะ กินดินโป่งนะคะ เดินเล่น
ให้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าน้องวายุถ้าอยู่ทุ่งก็จะออกกำลังกายนะครับถ้าอยู่บ้านยางก็จะออกกำลังกายเยอะ
ตอนแรกตั้งใจจะไปเดินเล่นด้านล่างนะคะ แต่คุณน้าขึ้นมาพอดีวายุก็ไม่ไปเลย ติดเขา
โควิดก็เยอะด้วยมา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 
นี่ก็จะไปอย่างเดียวไปนู่นไปนี่เลย ไปจริงๆก็ไม่ไปนะคะ เดินออกแกล้งพ่อเฉยๆ
อายุ ลองมองครับ วายุ มา
กินหญ้ากินดินโป่งเสร็จก็จะพากันเดินกลับบ้านนะคะ ไป ขอบคุณครับก่อนสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีหน่อยเลยสวัสดีสวัสดีครับเลยสวัสดี
อ้าวไม่สนเลย
ด้วยมาสวัสดีครับหนึ่ง
น้าหวัดดีด้วยได้ไหมปิดกล้อง
มา
ไม่ใช่สองหนุ่มหวัดดีปิดกล้องนะคะ
หันมาทางนี้สวัสดีสวยๆคุณน้าคุณหลานหน่อยสวัสดีสวยๆหน่อยเร็ว
สวัสดีสวยๆครับแล้ว
เอาฮะ โบสูงมัน โบสูงสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วดีสวยสวยสวัสดีครับโบสูงขอบคุณครับ โบสูงบนเอา
นี่น่ารักมากเลยนะคะ
ดู
มีเสียงตาม มีเสียงตามนิดหนึ่ง
เอาเร็ว
วายุพยายามเบ่งเสียงตามนะ
ก็ตามเสียงตับลูกไหน
วะเราอยู่ตามกินนะ
เฮ้ย
อ๋อสวัสดี โบสูงบนอ้าว
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองหนุ่มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะเร็วสวัสดีนะเร็วสวัสดีกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อยเร็วสวัสดีครับสวย วันนี้ก็ดูน้องโดนัทนะครับ ฝึกขึ้น พลายวายุแล้วนะครับผม ดูไล่กินหญ้าเลย กับนานะครับนี่ เราก็ค่อยให้เด็กๆวันนี้เจ้าวายุ ให้น้องโดนัท ขึ้นนั่งนะครับผม อยู่เจริญนะ หิวหญ้าอ่อนๆนะครับ คุณนากินหญ้าเฉยเลย